โอ้ยเยี่ยวมา
มา
นี่ไงเปิดผ้า
แหมปากเบี้ยวนะ
อาฉี่อาฉี่โอ้เช็ดเอาผ้าเช็ดหน่อย
อืม ฮะ
ผ้าเช็ดหน่อยไอ้นั่นอ่ะเช็ดตรงนี้เช็ดหน่อย
ครับ
ฉี่มา
ไหนว่าผ้าอยู่นะวะ
สำลีชุบน้ำมา ฉี่ก็ร้องอึก็ร้อง อืม อ้อมสำลีครับพ่อครับ
งานเข้า ถ่ายแล้วมั้ง เอามือบังกล้องมาเราไม่ได้ถ่ายวิดีโออยู่
ใครจะถ่ายรูปอ่ะ อ้าวเหรอ ตื่นแล้วเหรอตัวเล็ก ไพลิน ไพลินตื่นแล้วเหรอคะฉี่มาลูกอันนี้แม่เปลี่ยนผ้าอ้อม
ฮัลโหลฮัลโหล
ลืมตาป่ะ
ลืม
ฉี่มาร้องลั่นเลย เปียกหมดเลยพ่อ พ่อต้องอุ้มมาเนี่ย